เอ้ยเนี่ยมีมีควายอยู่ตัวหนึ่งเฮ้ยมัน
เฮ้ยหนึ่ง เฮ้ยมันกลาง
โดดอะตามตาม
ตามใช่ไหมเออไปนะ
อืม
จังเวรจังกรรมนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันปล่อยแล้วมันปล่อยแล้วมันปล่อยแล้วเห็นปะ
โอ้โหแล้วเงินดับเพียบเลย เห็นเห็นมองอยู่ไอ้ไอ้นี่ใช่ปะ
อืมเออนั่นแหละ
เออ
ตามมานู่นนู่นนู่น
เฮ้ยมันพุ่งมันพุ่งมันพุ่ง เออ
อืมมันจะไปหาเพื่อนมันหรือเปล่าวะมึงว่า
กูว่าเพื่อนมันอาจจะถืออาวุธรออยู่แล้วก็ได้นะ
<laughs> กูว่ามันไม่รู้หรอกว่าจะมีคนโรคจิตแบบพวกเราตามมันอยู่ไหม
เออฮัลโหล
<laughs> แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
มันยิง
มึงลงไปเลยมึงลงไปเลย
กูว่ามันเห็นว่ามันมีปืนก่อนวะเจม
กูไม่รู้หรอกกูตาม
จริงอะ
ใช่แต่กูแค่รู้สึก ในใจว่ามันจะพาเราไปเชื่อยังไงก็ไม่รู้อะ
อืมกูก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ยังเห็นมันอยู่ใช่ปะ
เห็น
นี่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  อ่า
<laughs> ว้าว
ถือว่าแผนสำเร็จนะอันนี้
ว้าวได้แล้วคุณผู้ชมครับเกมเมอร์อย่างพวกเราเนี่ยน่าจะเคยผ่านหน้าผ่านตากับเกมแนว Battle Royale นะครับวงบีบแล้วก็หาแชมป์ใช่ไหมครับมาหลายเกมแล้วไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เกม PUBG นะครับเกม Fortnite เกม French Fry นะ <laughs> French Fry <laughs> หรือว่าเกมนี้ครับ Call of Duty Warzone นั่นเองนะครับซึ่งวันเวลาผ่านไปเนี่ยเกมแม่งยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆเว้ยคุณผู้ชมนะครับซึ่งวันนี้ครับเราจะมา present เกม Call of Duty Warzone กันนะครับซึ่งตอนนี้มีแต่คนเก่งเต็มไปหมดเลยนะครับเรียกว่าปีศาจทั้งนั้นเลยนะครับคนเนี่ยเล่นกันมานานมากแล้วก็มันมีสาเหตุนะครับว่าทำไมคนที่ทำวิดีโอเกี่ยวกับเกมนี้นะครับหรือว่าสตรีมเมอร์เนี่ยหายกันไปเยอะมากคือถ้าไม่มีงานจ้างมาเนี่ยก็จะแทบจะไม่มีวิดีโอเกี่ยวกับเกม Warzone ขึ้นมาเลยนะครับอย่างแรกนะครับขอบอกไว้ก่อนเลยว่าผมเนี่ยเป็น player Call of Duty Warzone ตั้งแต่ภาคหนึ่งเลยนะครับหรือว่าเป็นภาค multiplayer เนี่ยผมก็เล่นนะครับและเล่นหนักด้วยนะครับแต่พอภาคหลังๆเนี่ยมันเกิด คือความที่เรียกว่าปืน meta ขึ้นมาเยอะมากนะครับความเป็น meta ของปืนเนี่ยมันทำให้ปืนในเกมนี้ที่มีเยอะๆนะครับกลับกลายเป็นว่ามันเล่นได้เพียงแค่ไม่กี่ปืนเว้ยเพราะว่าปืนที่มันเป็น meta มันโกงเกินไปนะครับคุณผู้ชมอย่างแรกมาดูปืนกันดีกว่านะครับผมเนี่ยเป็นแฟนคลับ Call of Duty มาตั้งแต่ Warzone ภาคแรกเลยนะครับแต่พอมาภาคสามเนี่ยเราจะโดนจำกัดด้วยปืนนะครับหลายๆปืนที่เรายังล็อกอยู่นะครับที่เราจะต้องเล่นเก็บเลเวลไปเรื่อยนะครับจนกว่าเอ่ออาวุธเนี่ยมันจะโดนปลดล็อกมานั่นเองนะครับซึ่งถ้าใครแบบอยากจะลัดเลยเนี่ยเราก็ต้องซื้อไอ้ Call of Duty ภาคสามมาเลยนะครับแล้วมันจะปลดล็อกปืนให้นะครับซึ่งก็หลายตังค์นะครับแต่ที่สำคัญเลยคือพอมาเป็น Warzone สามนะครับปืน เอ อาร์ เนี่ยก็คือปืนเนี่ยไอ้ปืนพวกเนี้ยมันมันไม่จำเป็นเลยคุณผู้ชมมันกลับกลายเป็นว่า ปืนที่มันเป็น แอล เอ็ม จี นะครับก็คือปืนกลหนักเนี่ยลูกอาก้าลูก เจ็ดจุดหกสอง เนี่ยมันดีกว่า sniper คุณผู้ชมแล้วระยะใกล้ระยะกลางระยะไกลคือมันยิงได้หมดแถมนิ่งมากนะครับเดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอให้คุณผู้ชมดูนะครับว่ามันนิ่งยังไงนะครับที่สำคัญเลยคือมันบรรจุได้ร้อยนัดนะครับปืนอื่นเนี่ยทำไม่ได้นะคุณผู้ชมนะ อันนี้คือภาพตัวอย่างนะครับว่า แอล เอ็ม จี ปืนที่หนักๆเนี่ยทำไม recoil มันถึงไม่มีแบบนี้เลยนะครับแถมกระสุนมันวิ่งเร็วด้วยนะครับมันทำให้กดยิงปั๊บเนี่ยเป้ามันตรงเลยนะครับมันก็เลยทำให้คนรู้สึกว่าทำไมกูต้องเล่นปืนนี้เพื่อสู้ให้แบบสู้คนอื่นให้ชนะด้วยอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ยังไม่รวม skill play ของคนที่เก่งมากด้วยนะครับยิ่งคนที่เก่งมากก็ยิ่งโหดไปใหญ่เลยนะครับแถมพวก sniper ใหม่ๆนะครับก็จะเป็น snipe ที่สามารถยิงนัดเดียวตายได้แล้วคุณผู้ชมนะครับแต่ก่อนเนี่ยคือยิงนัดเดียวจะไม่ตายนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับจุดห้าสิบ cal นะจากภาคที่แล้วนะครับ ยิงสองนัดตายนะครับแต่ว่าพอเป็นภาคใหม่ที่เราต้องซื้อตัวเกมแม่งยิงนัดเดียวตายเว้ยคุณผู้ชมนะครับส่วนพวก ดี เอ็ม อาร์ นะครับบางกระบอกนะครับก็คือปืนเคาะนั่นแหละนะครับเราสามารถเคาะสามทีนะครับดับเลยนะครับโดยที่ what นะครับผู้เล่นเก่าๆของผมนี่แบบมึนตึ๊บเลยคืออะไรวะทำไมกูตายเร็วจังเลยนะครับเอาว่านะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นให้กับคุณผู้ชมดูนะครับโดยที่ผมจะตั้งใจเล่นให้เต็มที่นะแล้วก็พาเพื่อนไปด้วยกู้หูดูโอนะครับกับน้องเล็กครับไปไปรับชมกันเลยครับ ดูฉากโหลดนะดูฉากโหลด เอาละเล็กวันนี้เราจะไปเอ่อภารกิจของเราคือไปทวงหนี้ตามบ้านนะนะแล้วก็ดูดซ่วม
เฮ้ย
เกี่ยวอะไรกันวะ
รับดูซ่วมเหรอ
<laughs> เกี่ยวอะไรกันก็ไม่รู้ และนี่คือสิ่งที่จำเป็นสำหรับพวกนายกระเป๋าคนละใบ ข้างในนี้ถูกบรรจุไปด้วยถุงยางอนามัยรสสตรอเบอรี่นะกูพูดมั่วเลยเนี่ยนี่ครับไปนั่งเครื่องนั่งเครื่อง อืมให้เสียงภาษาไทยโดยไอ้จวยหัวเคมเอาละแผนของเราในวันนี้นะเล็กกูจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆก็คือเครื่องบินลำเนี้ยมันจะพาพวกเราไปแบบไปยิงกันใช่ป่ะแต่เราจะนั่งกันแบบ
อือหือ
นั่งกันแบบสุดสายเลยโอเคป่ะแล้วก็ยิงไอ้พวกที่แบบมันไม่ยอมเล่นน่ะมันเหมือนมันเข้าเกมไว้แล้วมันไปขี้โอเคป่ะ เออ
ลอยพวกแบบ โดดออโต้สุดสายเลย
ใช่คือแบบมันจะมีตัวฟรีอ่ะพวกไก่ฟรีอ่ะเห็นป่ะมันบอกให้กดหนึ่งด้วยถ้าเป็นเกย์เห็นไหม อืมกูกดหนึ่งเลย <laughs> ชื่อมันจะต้องมีพวกแบบแอบไปนั่งขี้แน่นอนนะครับไป
เฮ้ยโอ้โหแล้วมีเต็มเลย
โอ้โหแล้วตัวเหี้ยแล้วตัวห่าอะไรมันมีต้นไม้ด้วยนะมึงเห็นปะเนี่ยไอ้เล็กเราจะเราจะปล่อยตัวตัวเองลงไปเลยตรงตรงตรงเลยเห็นปะ เฮ้ยมึงไม่ได้ลงมากูเหรอ
เนี่ยอยู่ข้างบน
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยกูยิงแม่งก่อน ชึบ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
บบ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 ไอ้เล็ก ช่วยด้วย
อะไร มันยิงกันในน้ำได้เหรอ
เออกูได้สองไอ้เล็กช่วยกูก่อนอีกตัวอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยิงไว้ก่อน
นี่เห็นปะเห็นปะขวาขวาขวา
โอ้โหมีนัก
โอ้กูตายเราแล้วมึงสู้เขาไม่ได้ได้ยังไงเรา
มันมีสองตัว
กูฆ่าไปสองแล้วเอากูเข้าคุกเลยเนี่ย
วันดีอี
โอเคไม่เป็นไรถือว่าแผนเราได้ผล กูฆ่าได้ถึงสองคนดูเห็นแล้วว่ากูเก่งแค่ไหน
เดี๋ยวนี้มันยิงกันตัดตัดล่มยิงกลางอากาศไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โน
ตอนนี้คือเราเข้ามาอยู่ในคุกกันสองคนเลย
อืม
แล้วเหมือนกับว่ากูได้เจอใครกันไม่รู้มึงได้มึงเห็นกูปะ
กู กูกูก็คุกเหมือนกันนะมีคนตายมาเหมือนกันวะ
จริงเหรอโอเคสู้ๆเดี๋ยวกูตั้งใจก่อน
อืม
ถ้าแพ้ก็จบเกมแค่นั้น ถ้าไม่แพ้ก็ได้ออกคุก เฮ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย ระเบิดไฟ มันไม่เห็นเราครับ
โอเคกูแตก
ส่วนกู กู กูชนะว่ะแต่กูชนะว่ะเพื่อน
โหดเกิน
ฮะ เดี๋ยวกูไปซีเกิดมึงเอง
ได้เลย
เออเราจะต้องทำ quest ใช่ป่ะ อืม
อืมขึ้นตึก
เฮ้ยแล้วกูลงตรงไหนเนี่ย โอ้เราได้ปืนมาด้วยนี่หว่าโหดีจังเลยอ่ะ มีปืนบ้าอะไรวะเนี่ย มี อาร์ พี จี ด้วยว่ะกูเอา อาร์ พี จี แล้วกันนะ แล้วก็ของต่างๆนานาฮึบ กูต้องลงไปเอ่อ โอ้ แหมได้เกิดแล้วเพื่อน
สุดยอดทำดีมาก
ฮึบ เออนี่ไงอ๋อสามพันไม่สามพัน
ใช่แล้ว
อ่า อ๋อเราสามารถ ซื้อได้เลยนี่หว่า
เกมมีคนมีคนมีคน
แถวกูเหรอ
ใช่ใช่ใช่โอ้ยนั่นมันยิงกูเห็นปะได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน โอ้โห เฮ้ยมันนอนมันนอน
โอเค
กูเพิ่งชุบเพื่อนแล้วกูตายเลยไอ้หน้า อยากจะมีสักวันที่กูมีเครื่องบินนี้ไว้ขับเล่นว่ะ คงจะเท่ดีเออคงจะเท่ดีนะไปรับลูกที่โรงเรียนในเครื่องบินลำนี้
ขับเล่นด้วยนะ มันจอดตรงไหนอะ
พร้อมนะพร้อมแล้วนะ
โอเค
เดี๋ยวมันจะแบบปล่อยให้เราลงเองเลยอะ ฮึบ
ฮะ
แฮ่
ไหนมีใครไหมเนี่ย
เอาไม่มีเลยเหรอ
เหมือนจะมีแค่ <laughs> กูด้วย
โอ้ จบแล้ว
เอาไงอะไปไหนอะไปนี่เหรอ
ไปไปเออตรงนั้นแหละ กูลงข้างบนนะ
โอเค
พร้อมละพร้อมยิง
มีแค่ปืนสั้นเองด้วย ปืนอยู่ไหนครับปืน
โอ้โหแล้วแบบตึกลาบ้านช่องนี่คือพระเจ้าช่วยคือแบบ แมปมึงจะกว้างไปไหนเนี่ยฮะกูถามจริง
Dejo blindaje acá.
อะไรกาก้า
จะเอ๋
อยู่ข้างหลัง โอ้ยปืนเรา เราไป
แล้วนี่ไง เอส เอ็ม จี ได้ข่าวว่าโกงเหรอ
ใช่เราไปรับ quest ยิงคนกันดีกว่าไหม
ใช่
เพราะผมอะ
อ๋อภาคนี้ใส่เกราะกดกดอะไรกด G
กด G กด G กด G อืม เดี๋ยวนะอ๋อนี่ไง quest ยิงคน โอเคพร้อม
อือฮึ
Targets identified. Weapons free.
พร้อมยัง
พร้อมแม่ไม่ไม่ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม
โอเค กูได้รถจุดแรงแล้ว
อือฮึ มันแรงกับเพื่อน
ใช่ รถในเกมนี้แม่งแบบเวอร์
เฮ้ยเฮ้ยเสียงรถแว้น
มันมา ขึ้นมา
จะไป เฮ้ยโหยิงบนรถได้ด้วย
ใช่ใช่ เราจะไป survey กันนะว่ามันอยู่แถวไหนมันน่าจะอยู่ในบ้าน
ได้เลย ตึกสักตึกอะเฮ้ยมันขยับไปขวาอีกแล้ววะ
ได้เลย อ๋อนั่นมันมันซื้อมันซื้อ airdrop เห็นปะ
เออเออ เฮ้ยโดรนหรืออะไรอะ
บนหลังคาปะมันอยู่บนหลังคาปะ
ไม่เห็นเลยวะ
มันอยู่ตรงไหนอะ ใครกระโดดอะ
ไม่รู้เลย
เล็กกระโดดอยู่ใช่ปะ
ไม่ใช่
เล็กวิ่งอยู่ข้างล่างใช่ปะ
ไม่ใช่
แล้วกูอยู่กับใครเนี่ย
กลัวไปหมด
เอ๊ะ
กูอยู่ข้างบนแหละ
โอเค
อยู่ชั้นเดียวกับเจมส์
เราพักเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย มันมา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  เตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมนะ
เฮ้ยหลังหลัง
เฮ้ย นี่มึงนี่มึง
นี่นี่ตัวอะไรวะเนี่ย
น็อกน็อกน็อก ซ้ำซ้ำซ้ำเออ
Mucho mejor.
โง่มีตัวมีตัว
เฮ้ยมาอีกมาอีกลูกซองลูกซอง อุ้ยล้มล้มล้ม
โดนไปด
เออี
โดนไปดี ชุบเชี่ยอะไรชุบเชี่ยอะไรหึง
อื ม โอ
ส้ วยเอ้ยเอ้ยมีคนมาเห็นป่ะมันขับฮอมาล่าเราอะ
ยฟื้นแล้วฟื้นแล้ว จริงเหรอโอ้โหเดี๋ยวนี้
เออ เราแบบเป็นเป็นนี่แอบกันป่ะแล้วก็กูจะไปซื้อ
ได้ได้
ยู เอ วี ข้างหน้าเนี่ย
ได้ได้ได้ แล้วมันโดดมันโดดลงเหมือนจะลงมาล่าเราแล้ว
เฮ้ย มันปิดสัญญาณว่ะ
อืม
คืนดีแท็กกูไปละ เฮ้ยมันอยู่มันอยู่
เสียงหน้ากู
Eh, somos del mismo equipo, bueno. Me lastimaron.
เฮ้ยเน็ตเน็ตเน็ต
โอเคโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เน็ตเออโดนเน็ตอะไรก็ไม่รู้
The fuck โอ้โดนโอบโอ้โหแล้วปืนยิงเป็นอนิเมะด้วย
แล้วมัน slow ด้วย
เละเป็นขี้เลยกู
Warzone เล่นกันดุอย่างวะ
เออมันโหดจังวะ หอยตานะโอ้ ระเบิดอะไรแบบมันทำให้แบบมันเป็นอย่างนั้นมันระเบิดไฟเลย
ดูดูชื่อมันด้วย Call of Duty God of War
เส้นสปาเกตตี้มึง มึงช่วยไปหวีผมก็ได้ไหมกูถามจริงเนี่ย สักนิด ไม่ก็ดัดให้มันตรงๆอะไรเงี้ยนี่มัน มาม่าสปาเกตตี้แล้วเล็กนะ
เนี่ยมันคือสไตล์
อ๋อมันคือสไตล์อ่ะไม่คันใช่ไหมทำแบบเนี้ย แต่กูควรที่จะไม่เสือกนะโอเค อืม
Your team leader. Set a drop point for your squad, soldier.
เฮ้ยมันมีรถไฟด้วยว่ะเห็นเปล่ารถไฟจะไปโคราชน่ะเห็นไหม
ไหน
เนี่ยข้างหน้าเลยเนี่ยมันวิ่งอยู่เห็นเปล่า แต่ว่าเครื่องบินเราเนี่ยแหละ เอาเอาเอ้ยเนี่ยมีมีควายอยู่ตัวหนึ่งเฮ้ยมัน
ไหน เฮ้ยหนึ่ง เฮ้ยมันกลาง
โดดอะตามตาม
ตามใช่ไหมเออไปนะ
อืม
จังเวรจังกรรมนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันมันปล่อยแล้วมันปล่อยแล้วมันปล่อยแล้วเห็นปะ
โอ้โหแล้วเงินดับเพียบเลย เห็นเห็นมองอยู่ไอ้ไอ้นี่ใช่ปะ
อืมเออนั่นแหละ
โอ้ย
อืมตามมาพุ่งพุ่งพุ่ง
เฮ้ยมันพุ่งมันพุ่งมันพุ่ง เออ
อืมมันจะไปหาเพื่อนมันหรือเปล่าวะมึงว่า
กูว่าเพื่อนมันอาจจะถืออาวุธรออยู่แล้วก็ได้นะ
<laughs> กูว่ามันไม่รู้หรอกว่าจะมีคนโรคจิตแบบพวกเราตามมันอยู่ไหม
เออฮัลโหล
<laughs> แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
มัน
มึงลงไปเลยมึงลงไปเลย
กูว่ามันเห็นว่ามันมีปืนก่อนวะเจม
ออนเชื่อกู
จริงอะ
ได้แต่กูแค่รู้สึก ในใจว่ามันจะพาเราไปเชื่อยังไงก็ไม่รู้วะ
อืมกูก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
ยังเห็นมันอยู่ใช่ปะ
เห็น
นี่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 
No, mejor
อ่า
<laughs> ว้าว
ถือว่าแผนสำเร็จนะอันนี้
ได้แล้ว
โหชั่วจัดเลยวะ
เอ้ย เฮียแล้วกูแบบทำไมกูเฮียได้ขนาดนี้วะเนี่ย
เฮ้ยกูคนกูกูเห็นคนเห็นคนคนวิ่งวิ่งวิ่ง
ไหนไหนไหน
เนี่ยมันอยู่ในนี้
โอเค ไปฆ่าแม่งดิ
เราจะฟาร์มเอาเลยใช่ไหมโอเค
Ya estoy al cien por ciento.
ยิง ถ้าเราจะยิงก่อนคือได้เปรียบเลย
ได้ มันเข้าไปในเนี้ย
โอเค เฮ้ย
อ้าวชิบหายแล้วสาม
มันอยู่ใกล้
By an enemy squad.
เออ
Evade and survive.
ก็เชี่ยที่กูเห็นปะวะ
ในนี้ชัวร์
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
เข้ายัดแม่ง
เฮ้ยนี่นี่นี่หลังนี้
โอเค
ก็แตกก็แตก
มีมี
สวยเอ้ยมีมีมีอุ้ยเกือบลบ
โอ้ย double kill ครับผมได้ตังค์ฟรี
อุ้ย สวยสวยพี่อ้าว ไงล่ะมาล่าล่าผิดคนแล้วน้อง
Listo, de vuelta a la cancha.
ฮะ เอาไปไปอยู่ตรงไหนวะ
มันอยู่ข้างบนเนี่ยมันอยู่มันอยู่ข้างบนของข้างบนเนี่ย
อ๋อข้างบนบนโอเค
อืม
โอเคกูได้โหลดเอากูแล้วเอาปืนกูไหม
นี่ ไหน
นี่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  เก็บนะเก็บนะนี่นี่ นี่
something good
เป็น เอส เอ็ม จี สีทองโอ้ย
เฮ้ย
หลังหลังหลังตรง loadout ตรง loadout สองร้อยแปดสิบสองร้อยแปดสิบ
โอเค
กูฟังเสียงมาอยู่หน้าหน้ากูหน้ากูในในหอคอยในหอคอย
Enemy soldier incoming.
เอ้ยอ๋อข้างบนก็มีข้างบนก็มี
มันโดดเพื่อนมันโดดมาเพื่อนมันโดดมา หลบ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 นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่ง
เฮ้ยแต่เดี๋ยวมันต้องลงนี่แก๊สไล่อ่ะ
เฮ้ย
เอ้าแล้วใครแทร็กกูอีก
Be advised, an enemy squad is tracking your location.
เนี่ยใช่ไหม ก็
เฮียกูโดนล่าว่ะ
อืม
ใครยิงกูวะ
ไม่รู้
สไนเฮ้ย โอ้ยเอ้ยตกใจหมด
ไหน เฮ้ยเข้าเข้าวงก่อนว่าเข้าวงก่อน
ไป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 
เฮ้ยมันยิงสูง
โอ้ยเล็ก
โหเอาล้มอ๋อเห็นแล้ว
โอ้โห
ชิบหายละ
แม่นจังวะ โอ้โห โอ้ปืนมึงไม่ดีดเลยเหรอ มึงตายใช่ปะ
มันอยู่ไหนวะ
มึงตายปะ
ยัง
หนีไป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 
โอ้โหไม่รอดละ
เจอกันในคุก เอาจริงกัน
เรียบร้อยโดนซ้ำเจอกันในคุก
กูชนะแน่นอนอ่ะ ขวา มาดีมาดีว้าว
โหแต่แต่ปืนแม่งไม่ดีจริง
จริงปืนพวกมันไม่ดีดเลยอะพวกปืนใหม่ๆอะ
Your squad mate has entered the gulag.
ลงไปก่อนแล้วกันนะ
They'll need to survive to redeploy.
ชึบ ลงโกดัง กังโดสินค้า เล็กรอดไหมเล็ก เงียบสงสัยไม่ขำ เฮ้ยได้
เอ้ย
Deploy to the A O.
อยู่
เจอแต่ตัวต้นไม้นี่
ได้ เฮ้ยอันนี้ เอส เอ็ม จี ที่มันเป็นเมตานี่มาเอาเปล่า
อือฮึ
ส่วนผมจะเป็นนักซุ่มนะครับ คือใครจะเก่งคือเก่งไปเลยนะครับส่วนผมจะเล่นแบบลองเล่นแบบซุ่มดูเผื่อจะแบบจบอันดับสวยๆดูนะ แน่เพราะว่าเกมนี้มันมันชนะมันแชมป์ยากจริงๆคุณผู้ชมต้องลองโหลดมาเล่นดูนะครับ
เฮ้ยมีชั้นสองอีกว่ะบอกเจ
โอเคเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไป
ใจเอ๋
ดูข้างหลังดูข้างหลัง
เฮ้ยได้ยินเสียงปืนแว่ว
กูมีสไนนะ
ๆเฮ้ยคนคนเลยเจม
ไหนไหน
นี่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 เห็นไหมที่มา
อ๋อไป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 
แต่มันมันโดนไล่ยิงอยู่
อืมเต็มเต็มหลัง
<laughs> แต่มันมีคนยิงมันอยู่นะตอนแรกอ่ะ
เออ ไม่รู้กูยิงไว้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
น่าจะทางเดียวกันน่ะทางเดียวกันน่ะเล็งซ้ายไว้
พยายามมองอยู่
บนตึกปะ
ไม่มันมันยิงจากล่างข้างล่างไว้เห็นเห็นเส้นกระสุน แล้วปืนอะไรวะมันยิงทีเดียวมันหลบหลับเลย
กู สไนบาเลตบาเลต คือตอนนี้กู เราต้องวิ่ง
นี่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 
เรา
บ้านนี้เว้ย
บ้านไหน
ข้างหน้าเราเลย
ซ้ายใช่ไหม เราวิ่งวิ่งเหอะวิ่งขวา
อืม อ๋อวงมานี่หว่า
เฮ้ย
ไปนั่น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 แหละนั่นแหละ
อืมกรอบมันแตก
วงมาได้เลย
โอเค ไปเลยไปเลยออกขวาออกขวาออกขวา
เดี๋ยวหลบเติมก่อน
ออกขวาเอ้ยไม่ใช่อย่าไปตรงนั้นดิเล็กบ้านอยู่
เออเออ โอเคโอเค
You got gas inbound. Safe.
เฮ้ย กูปิดสัญญาณโทรศัพท์ คือเราต้องเปิดมันก่อนอ่ะคือถ้ามันเปิดเราก่อนที่แบบเหมือนเราหายไปคนนึงเลยว่ะ
ได้เลย
แต่เล่นไปเล่นมาเรามักจะดวงซวยประจำเลยว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย กูยิงก่อนให้ยุกูยิง โอ้ย ว้า
หูสองตัว
ค่อยๆค่อยๆ
เอาไปไปไป
ไอ้เล็ก
โอ้โห อือหือ
และก็แพ้ เฮียมึง
มันยิงแป๊บเดียวเกาะหมดเลยอ่ะ
เออมันกูว่ามันใช้ปืนไอ้นี่ชัวร์ไอ้ปืน แอลเอ็มจีเนี่ยจริงๆด้วยอ่ะ
ไม่มีเวลาได้เติมเกาะเลย
แม่งโอ้โหดู skin ปืนแม่งแบบระดับกาแล็กซี่เฮีย ทั้งเกมมึงใช้อยู่ปืนเดียวกันหรือยังไงวะ